สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านครับทุกผู้ทุกคนตั้งไกลตั้งไกลนอกประเทศต่างประเทศครับมีคนสองคนนี่แหละพี่น้อง ครับช่องแดกอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อช่อง YouTube แดกอย่างเดียว พี่น้องมื้อนี้ นี่ครับได้ปลาหมึกมาหางหนึ่งพี่น้องกับใส่ตันเหลือเมื่อวานนี่แหละครับเมื่อวานมันยังอยู่ พวกหนึ่งก็เลยลวกใส่กันครับว่ามันหน่อยโพด ว่าปลาหมึกมันหน่อยโพดก็เลยลวกใส่อีกขาพวกหนึ่งครับ ผักมูมี่พี่น้องมื้อนี้มีแครอทอย่างเดียวนี่แหละครับ ครับผักที่เขาลวกแฟนลวกให้น้อยเดียวนี่แหละครับกินซ้ำนี่แหละพี่น้องมา มามามาพี่น้องค่ำแล้วสี่ซ่าหาโมงแล้วพี่น้องมา ไปกินได้ก่อนล่ะใส่ตันบ่ใส่ตันเบิ่งน้อยเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อ ใส่เบิ่งน่ะ ใส่เบิ่งก่อน แม่ ขอโทษ แม่ตำแก้วแซ่บเลย แก้วที่พูดพี่น้อง อืม แม่น ว่าที่กินเป็นหางไปเลยแม่มันบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยบ่คือดอก เตรียมมีดมานำครับหามันบ่ได้อีหลีมันบ่ได้อีหลีครับพี่น้องเอ้ย ใส่เบิ่งกันนะ โอ้คือเหนียวดิพี่น้อง โอ้ สิเวลากินกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมาผักก็มีพี่น้องมื้อนี้ผักมีแครอทอย่างเดียว แม่งเปื้อนมือเลยพี่น้องบัดนี้ อืม อืม แซ่บพี่น้อง อืม ผักก็มีพี่น้องมื้อ อืม ฝนกระตกพี่น้อง ผักเบิดพี่น้องอืม เดี๋ยวเขามาพี่น้อง กินกับข้าวกันไหว้ทองแทนบ่กินข้าวครับ ที่ขอที่ปีเช้านี่เลยพี่น้องเอ้ย ยังอยู่คือเก่าน่ะ เพราะว่าบ้านหลังนี้กินข้าวเหนียวผู้เดียวแฟนผมก็กินข้าวเจ้าหลานสาวก็กินข้าวเจ้า หิวข้าวพี่น้อง ไปบ้านปุ๋ยมากบางยาแล้วเมื่อกี้นี่ครับ มาแล้วฝนกระตกโอ้มันจะได้ปุ๋ยบ่ได้พี่น้อง กินข้าวกันจำเกี่ยวกันพี่น้อง หิวข้าว กินข้าวห้องสองกันเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ไหวหิวข้าว กินมากินแตะเหรียญนี่บ่ได้เลย อืม เต็มปากเต็มคำพี่น้อง แซ่บพี่น้อง หิวข้าว อืม สดพี่น้องขอสด ให้แฟนหนึ่งให้ครับว่าจะหนึ่งหนึ่งมะนาว ว่าจะว่าปลาปลาหมึกนึ่งมะนาว บ่ทางการนะครับบ่หนึ่งบ่บ่บ่ใส่ดอกบักนาวบ่หยังหรอก กินบ่ดีกว่าแซ่บกว่า เบิ่งมันก็แซ่บทั้งสองแหละครับ หืม ฮ้อนพี่น้อง มันตกมากจริงเศร้าเมื่อกี้ อืม เต็มปากเต็มคำอีกเลยครับพี่น้อง แซ่บตัวพี่น้อง อืม ผักก็มีพี่น้องมีแล้วเดี๋ยวผักนี่ ขอคำสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ อย่างก็จะแซ่บว่าพี่น้องผมว่าเนาะ อย่างผักหลายๆแม่ที่แซ่บ อากาศเปลี่ยนแปลงเลยพี่น้องเด้อเบิ่งดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ มื้อเช้าก็หมอกหมอกหลายๆมื้อเช้าบ้านผม ค่ำมาฝนตก แจ่วก็แซ่บ แจ่วหยังก็เอิ้นซีฟู้ดบ่ แฟนตำให้ อืม ไปอยู่บ้านนี่พี่น้องฝนตกไปใช้บ่ได้ อืม เมื่อจะเลือกยังไงนะครับขอโทษขออภัย สร้างมัน มันล้างได้ อืม ปลาหมึกเนี่ยเรื่องย่างเอาพี่น้องจะแซ่บผมว่า อืม แซ่บเลยพี่น้อง อืม เผ็ด มือก็เลอะ เบิด ทำตัวไหนเนาะพี่น้องอันนี้มันมีแต่เสียบมันเสียบมันว่าเป็นแต่เสียบมันจะมันมัน พอแล้วพี่น้อง มันจะมัน เบิด อืมสำหรับมื้อนี้ก็สิพอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ กินปลาหมึกหางปลาหมึกหนวดปลาหมึกพี่น้องมันเฮ็ดอันหนึ่งว่าจะหนึ่งมะนาวหนึ่งนึ่งหมึกมะนาว แต่ว่าหนึ่งอยู่ปลาหมึกแต่ว่าบ่ว่าบ่ได้ราดครับมันเป็นปลาหมึกหางมัน โอ้โทษด้วยครับอิ่ม ถ้ามักก็กดใช่แล้วครับพี่น้องห่วยถ้ามักก็กดไลค์ได้พี่น้องถ้าใช่ก็กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะ กดคือเก่าล่ะกระดิ่งกระด้างคือเก่าล่ะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้พ่อจะมีอะไรพี่น้อง เบิ่งดูแลสุขภาพด้วยพี่น้องเด้อมื้อเช้านี้หมอกหลายๆบ้านผมหมอกมาแล้วทั้งหมอกทั้งยามแลงฝนตก เบิ่งสุขภาพดูแลเลยพี่น้อง ถ้าเป็นโควิดเนี่ยมันเป็นไข้เป็นไอมาปึ๊บติดง่ายตรงโควิดสำหรับมื้อนี้พ่อจะมีอะไรพี่น้องสวัสดีครับผม